พลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชร ผบตร.เซ็นคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ สี่สามเก้าทับสามห้าหกแปด ลงโทษปลดพลตำรวจเอกวิระชัยทรงเมตตาอดีตรองผบตร.ออกจากราชการโทษฐานประพฤติชั่วร้ายแรง พลตำรวจเอกวิระชัยอุตส่าห์โกนหัวเข้าวัดมาไม่รู้กี่วัดแต่ผลบุญจากการบวชหลายหนก็ไม่อาจเซฟตัวเขาได้จากกรรมเก่า คือคดีการกระทำผิดวินัยร้ายแรงซึ่งพลตำรวจเอกวิระชัยไปก่อเรื่องที่สร้างความเสียหายให้กับองค์กรตำรวจโดยวัตถุประสงค์ลึกลับดำมืดเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเกิดความแตกแยกในระดับผู้บริหารตั้งแต่บัดนั้นมาจนบัดนี้ก็ยังไม่จบสิ้นเสียที ในหนังสือคำสั่งปลดพลตำรวจเอกวิระชัยออกจากราชการระบุถึงพฤติการและไทม์ไลน์การกระทำของพลตำรวจเอกวิระชัยไว้ว่าเมื่อวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาหรือบิ๊กแป๊ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับอนุมัติจากนายกรัฐมนตรีให้ลาพักผ่อนและให้เดินทางไปประเทศสหรัฐอเมริกามีกำหนด ห้า วันโดยมีพลตำรวจเอกวิระชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรักษาราชการแทนตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปรากฏว่าวันที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีได้เกิดเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงไปที่รถยนต์ของพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานหรือบิ๊กโจ๊กท้องที่สน.บางรักหลังเกิดเหตุไม่นานพลตำรวจเอกวิระชัยเดินทางไปที่เกิดเหตุต่อมาวันรุ่งขึ้นให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนแขนงต่างๆว่าได้พูดคุยทางโทรศัพท์กับบิ๊กโจ๊กทราบว่าบิ๊กโจ๊กไม่มีประเด็นเรื่องชู้สาวไม่ได้ประกอบธุรกิจส่วนตัวไม่มีความขัดแย้งกับบุคคลใดจึงตัดประเด็นดังกล่าวออกจากแนวทางการสืบสวนสอบสวน แต่พลตำรวจเอกวิระชัยกลับให้ข่าวในทำนองว่าประเด็นโครงการไบโอเมตริกส์ยังอยู่ระหว่างการสืบสวนสอบสวนต่อมาวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบสองนาทีบิ๊กแป๊ะได้ใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่ของตนติดต่อไปยังโทรศัพท์เคลื่อนที่ของพลตำรวจเอกวิระชัยกำชับเรื่องการให้ข่าวการสืบสวนสอบสวนคดีอาญาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบและคำสั่งที่เกี่ยวข้อง ปรากฏว่าพลตำรวจเอกวิระชัยได้ลักลอบบันทึกเสียงสนทนากับบิ๊กแป๊ะไว้โดยบิ๊กแป๊ะไม่ได้ยินยอม ต่อมารายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ได้เผยแพร่คลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ดังกล่าวมีลักษณะการนำเสนอในทำนองว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้พลตำรวจเอกวิระชัยยุติการสืบสวนสอบสวนหรือสั่งการไม่ให้เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียิงรถบิ๊กโจ๊กส่งผลให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในสังคมวงกว้างทำให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและสำนักงานตำรวจแห่งชาติถูกดูหมิ่นเกลียดชังเกิดความเสียหายร้ายแรงคณะกรรมการมีการประชุมครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จึงมีมติเห็นควรลงโทษปลดพลตำรวจเอกวิระชัยทรงเมตตาออกจากราชการตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันสิ้นปีงบประมาณและพลตำรวจเอกวิระชัยมีอายุครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์นิทานเรื่องนี้ตอกย้ำว่าคบคนพาลพาลพาไปหาผิดเป็นคำสอนที่ไม่มีวันล้าสมัย